กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับตอนเย็นๆหลังเลิกงานนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะนำ เหรียญมา ทั้งหมดสามเหรียญสามแบบนะครับแล้วก็สามปีพศมาพูดคุยกันให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้รับทราบ ถึงข้อมูลและความน่าสนใจของเหรียญทั้งสาม แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรานั่นก็คือช่อง แสงเทียนนำทางนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็มาเริ่มกันเลยครับที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ 25 สตางค์นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ซึ่ง สภาพของเหรียญก็ยัง ดูสวยงามนะครับ แต่ก็ยังเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับชนิดอลูมิเนียมบอนซ์ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก มิลลิเมตรน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัมนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับส่วนขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็น พระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับส่วน ด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นั่นเองนะครับ สำหรับด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ จำนวนประชากรของคนไทยณปัจจุบันนี้นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำไปหลอม แล้วก็ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนกันต่อไปนะครับ และอีกประการหนึ่งนะครับ เหรียญชนิด ยี่สิบห้า สตางค์นี้นะครับ ได้ เริ่มหายไปจากระบบหมุนเวียนของเราไปเมื่อสัก พักใหญ่ๆแล้วนะครับ จึงราคาที่ประเมินไว้ อีก และก็มีการคาดการณ์กันไว้นะครับ ว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ราคาอาจจะสูงขึ้นอีกกว่าเดิมเป็นหลายเท่าตัวนะครับ อย่างที่บอกครับได้มีการเรียกเก็บคืน เหรียญไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้ครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆถ้าอยากจะได้เหรียญที่มี ราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนก็เลยอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับกำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญจำนวนมากนะครับ ขอแค่ มีลักษณะพิเศษดังที่ต้องการนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญที่ หายากนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญที่มียอดผลิตน้อยหายาก แล้วก็เหรียญที่ติดลำดับใดๆนะครับ ขอแค่เป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ เพียงเท่านั้นนะครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญชนิด ห้าสิบ สตางค์ครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่ ก็ยังมีราคาที่ค่อนข้างจะ สูงกว่าหน้าเหรียญอยู่หลายเท่าตัวนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับชนิดอลูมิเนียมบอน ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบแปด มิลลิเมตร น้ำหนัก สองจุดสี่ กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็นพระเจดีย์นะครับ วัดพระมหาธาตุนะครับ ดอยสุเทพนะครับ โดยที่จะมีด้านบนของเหรียญนะครับ เป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ สำหรับด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับ อยู่ตรงใต้ฐานพระธาตุนะครับ ด้านล่างนะครับ สำหรับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ เก้าแสนห้าพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนของประชากรคนไทยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ มองเก็บไว้เก็บเพื่อการสะสมนะครับ หรือว่าอาจจะเก็บไว้เพื่อเป็นเชิงพาณิชย์ก็ไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่ จุดมุ่งหมายของใครแต่ละคน ซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ อาจจะเป็นเหรียญประเภทเนื้อเกินครับ หรือว่าเหรียญที่มี ความผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ราคานั้นก็ ไม่ต้องห่วงครับ ราคาก็ค่อนข้างจะสูง ในตัวอยู่แล้วครับสำหรับที่มีเหรียญ สำหรับเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ครับเป็นเหรียญชนิด หนึ่ง บาทนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำข้อมูลนะครับในส่วน นี้นะครับให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น มือใหม่นะครับได้ รับทราบข้อมูลกันนะครับ เราก็ไปดูข้อมูล ที่อยู่ในตัวของเหรียญนี้กันก่อนเลยนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ หนึ่ง บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบ มิลลิเมตร น้ำหนัก สามจุดสี่ กรัม ด้านหน้าของเหรียญนะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ตรงขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ เราก็มาดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรง กลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็น พระศรีรัตนเจดีย์นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นเองนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ ปิดท้ายตัวเลขนะครับ สำหรับเหรียญ 1 บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ เก้าสิบแปด ล้านนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิต ออกมาที่ ค่อนข้างจะ เยอะกว่า สอง เหรียญที่รายงานมาแล้วนะครับ จึง อยากจะมาแนะนำข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หกสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญที่ติดลำดับครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญที่ หายากนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เพียง แต่ว่ามีลักษณะพิเศษอย่างที่ต้องการนะครับ อาจจะเป็นเหรียญเนื้อเกินต่างๆ หรือว่าเหรียญ พระเศียรตรงนะครับ ยิ่งเป็นเหรียญพระเศียรตรงแล้วราคานั้น ค่อนข้างจะสูงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญชนิดหนึ่งบาทนี้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับตาข้อมูลของเหรียญนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ